สวัสดีครับ ผมน้องกัปตันจีบิ๊กไบค์กับพี่กุ๊กจีบิ๊กไบค์
วันนี้นะคะ เราทั้งคู่จะมา อะไรครับ
รีวิวรถ
CL500 ปี 2023 นะคะพี่ๆขารุ่นนี้นะคะ ทรงอย่างเท่ ดูจากน้องกัปตันได้เลยนะคะ รุ่นนี้เด็กๆชอบค่ะพี่ๆขาน้อง confirm เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> เลขไมล์เจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 8,900 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พี่ๆขาเป็นตัวรุ่นใหม่เลย แถมรุ่นนี้กำลังเป็นกระแสด้วยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ ลุยน้ำได้ไหม
ลุยได้
ลุยโคลนได้ไหม
ลุยได้
น้องเปิดราคาขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ พี่ๆขาถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อที่ไหนเอ่ย
ร้านจีบิ๊กไบค์
ที่ช่องทางด้าน อะไร
ด้านถังน้ำ
ด้านล่าง ด้าน ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวน้อง
น้องกัปตันทิ้งช่องทางการติดต่อ ไว้ข้างล่างนี้เลยครับ
วันนี้นะคะ พวกเราขอตัว
ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>